สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ออยจะพาเพื่อนมาทำ หอยทอดนะคะ ทำกินเองค่ะ นะคะ นี่ออยก็ตีแป้งนะคะ กับไข่ใส่น้ำเย็นค่ะน้ำปูนใส่นิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้เขากรอบนานนะคะ ออยก็จะตีจนให้น้ำแข็งละลายนิดนึง เดี๋ยวเราก็ ตอนนี้เราไป เปิดเตากันเลยค่ะนะคะ ใช้กระทะนี่ค่ะ กระทะที่เราทำกับข้าวนี่ค่ะ ออยมีกระทะอีกใบไม่รู้ออยไปไว้ที่ไหนนะคะเป็นกระทะเชฟรอนค่ะ ออยหาไม่เจอนะคะก็เลยใช้กระทะ อันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาร้อนก่อนนะ อันนี้เราก็กลับมาตีอันนี้ต่อ กลับมาตีแป้งต่อค่ะ ส่วนผสมให้เข้ากัน กระทะเราเริ่มร้อนแล้วค่ะ นะคะเดี๋ยว เราจะเอาหอยใส่ หอยนี่หอยล้างแล้วนะคะ นี่ค่ะกินเองค่ะไม่ต้องเสียดายนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ นะคะ ตีเลยค่ะ ขยับขยับให้มันเข้ากันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ทำการ นะคะเดี๋ยว กระทะร้อนนะคะ เอาไฟนิดนึงใส่น้ำมัน ลงไปนะคะ เราก็จะตัก นี่หอยทอดนะคะ ก็จะทำ ออยใส่ ไข่ลงไปด้วยแล้วนะคะ นี่เราต้องการความกรอบนะคะ เอาถั่วงอกกันค่ะ นี่ถั่วงอกของเรานะคะ เราก็เตรียม ล้างน้ำก่อน นี่ค่ะ วางไว้ตรงนี้ เราก็จะมาดูหอยทอดของเรา เต็มจานแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวเปิดตู้เย็นค่ะ นี่คือน้ำจิ้มไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมทำน้ำจิ้มหอยทอดกันนะคะ อันนี้เราก็จะพอเท่านี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะทำการโรยผักชีนะคะ หอยทอดกระทะนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อน นี่หอยทอดกระทะแรกนะคะ นะคะ อันนี้จะเอาไปให้พ่อนะคะ ก็เลยเอาไม่กรอบนะคะ อันนี้เราก็จะกินเอง ถ้ากินเองเราก็กรอบๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนแก่เขาฟันไม่ค่อยดีค่ะ เนาะ เวลาลงแล้วก็นะคะ อันนี้ก็คือกระทะสุดท้ายนะคะ ระหว่างรอหอยกรอบนะคะ มา เดี๋ยว เราก็จะ มาทำ น้ำจิ้มหอยทอดกันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซอสพริกนะคะ ง่ายๆค่ะนะคะ ถ้าใครแบบ แล้วก็เอามาตีให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้น้ำจิ้มหอยทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พี่เอากรอบหรือไม่กรอบ เอาแบบแป้งกรอบไหม เนี่ยมาเอาอันนี้ไปให้พ่อก่อน
ไม่อยู่
ฮะ
พ่อไม่อยู่
พ่อไปไหนอะ
เดี๋ยว
อ้าวก็รถเขามาน่ะนะ
นี่เอารถทำไมไป
เหรอ งั้นพี่มาเอาอันนี้ไปกินเลย เสร็จแล้ว
เนี่ยนะ
เออ ราดน้ำจิ้มราดน้ำจิ้ม
ใส่หอยเยอะฮะ
อ้าวกินเองอะเนาะ ก็ใส่เยอะ พอละ
ใส่ซอสด้วยไม่ใช่นะ
ก็ใส่แล้วไงผสมแล้ว ใช่ไหม โอเคเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะหอยทอด แล้วเราก็จะมาตักใส่จานกันนะคะ อันนี้ไม่อมน้ำมันนะคะเพื่อน ทำแบบไม่อมน้ำมันนะคะไข่เยอะค่ะ ทำเองกินเองนักเลงพอค่ะแปลว นะคะเทน้ำลงไป นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ โรยพริกไทยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวออยว่าต้องใส่ซอส เอาใส่ซอสหน่อยดีกว่าเนาะ ชอบความเข้มข้น นะคะแป๊บนึง ยุกยิกนิดนึงนะคะเพื่อน นี่ค่ะออยกำลังผสมส่วนผสมใหม่ ชิมก่อน โอเคค่ะ นี่ค่ะ หอยทอดค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทำเองกินเองค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ